เสียงของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะคะ ก็ลงพื้นที่ไปจริงๆก่อนหน้านี้ก็ลงกันไปแล้วแต่ว่ามีอยู่ประมาณอยู่2จังหวัดด้วยกัน
ครับ ครับ
ที่มันมีกรณีเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นที่กบินทร์บุรีค่ะคุณธนาธรเนี่ยก็ลงพื้นที่ <coughs> ช่วยผู้สมัครของคณะของเขานั้นได้หาเสียงนะคะโดยบรรยากาศที่หน้าตลาดกบินแพนมีคนมาจับจ่ายใช้สอยกันที่บริเวณตลาดนั้นก็เป็นเรื่องปกติพอทราบข่าวว่าคุณธนาธรจะมาช่วยหาเสียงเนี่ยคนก็มากันนะคะมาชูสามนิ้วให้กำลังใจคุณธนาธรกันแต่ปรากฏว่ามีผู้ชายอยู่คนนึงค่ะ เป็นคนที่เดินมาแล้วถือป้ายข้อความเขียนบอกว่าหนักแผ่นดิน
ฮะ
นี่มาคนเดียวเลยนะคะแล้วก็ใน ขณะที่คุณธนาธรได้ขึ้นหาเสียงที่หน้าบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อก็ตะโกนไล่ด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยพวกต่างชาติจะมาล้มสถาบันแต่ผู้ชายคนนี้กลับถูกกลุ่มที่สนับสนุนนายธนาก็มา กลุ่มคนที่มาสนับสนุนคุณธนาธรก็มีการโห่ไล่บรรยากาศแบบนี้มีอยู่2จังหวัดด้วยกัน
ฮะที่แรกเลยเนี่ยที่ถือว่าเป็นโมเดลเลยคือที่มหาชัยสมุทรสาครเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อมานะก็เป็นที่ปราจีนบุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเดียวโดดๆ
มาโดดๆเลยเดี๋ยวไปดูคลิปทั้ง2จังหวัดนี้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรยังไงฝากนะครับ ปีนี้นะครับธันวาคม
ประชาธิปไตยอะไรคุกคามแต่คนอื่น ปลุกปั่นยุยงเด็กให้แตกแยก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องมาขอบคุณ ไม่เอาสถาบันอยู่เมืองไทยทำไมวะไป คนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน ยุยงปั่นปลุกปั่นเด็กเงาครอบครัวออกมาเด็กนำหน้าม็อบเลย
ความสงบเรียบร้อยด้วยพวกเรามาด้วยสันติพวกเรามาหาเสียงพวกเรามาชูนโยบาย พวกเราไม่ไปทำลายผู้ใดทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เรามาอย่างสันตินะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะครับเราก็พี่น้องกันเราคนไทยด้วยกันเรารักสถาบันทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้ นะครับ ท่านจะได้ฟังนโยบายนะครับจาก
ไปใช้
ธันวาคม หนึ่งสมัยหนึ่งวาระ4 ปี 6 4 2,400 ล้านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ4 ปี 2,400 ล้าน ผมถามทุกท่านว่า เงินที่เกิดจากภาษีของเราไปอยู่ที่อบจ ในรอบ20 ปีที่ผ่านมาท่านเคยสงสัยไหมมันไปไหนหมดทำไมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของท่านไม่ดีขึ้นเลย และชาวนนทรีย์ นี่ผมไม่ได้พูดนะท่านพูดเอง ถูกต้องครับ ดังนั้น
นะครับคลิปแรกเป็นคลิปที่มหาชัยสมุทรสาครคลิปที่2เป็นที่ ปราจีนบุรีนะครับก็หลายคนบอกนี่อาจจะเป็นโมเดลที่คุณธนาธรและคณะอาจจะได้เจอ ในจังหวัดอื่นๆเพราะเขาก็ต้องไปช่วยลูกทีมหาเสียงกันหลายที่แต่เจอไม่เจอไม่รู้เป็นเรื่องอนาคตแต่ที่แน่ๆเลยก็คือประเด็นทางกฎหมายอันนี้น่าสนใจคุณอธิยา
ค่ะ
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ แล้วนัก